ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด เก้า กับ ศูนย์ เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสอง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ชุด สาม ตัว เก้าศูนย์หก เก้าหกสอง และ ศูนย์หกเจ็ด แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด ศูนย์ กับ หก เจาะ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด หกเก้า หกเจ็ด และ หกแปด ชุด สาม ตัว ศูนย์หกเก้า หกเก้าเจ็ด และ เก้าเจ็ดแปด แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด แปด กับ เจ็ด เจาะ แปดเจ็ด แปดสี่ แปดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า และ เจ็ดสี่ ชุด สาม ตัว แปดเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งเก้า และ แปดสี่หนึ่ง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด หนึ่ง กับ เก้า เจาะ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม เก้าสาม เก้าห้า และ สามเจ็ด ชุด สาม ตัว หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม และ เก้าเจ็ดห้า แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด สาม กับ หนึ่ง เจาะ สามหนึ่ง สามหก สามแปด หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งหก ชุด สาม ตัว สามหนึ่งหก สามหกสอง และ หนึ่งหกแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ